เอาจริงๆนะผมว่าสำหรับผมนะ
ครับ
ผมมองว่าปัญหาเนี่ยมัน เป็นเรื่องการเมืองจริงๆครับ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าคือจริงๆเราไม่ได้ให้ราคาพวกนี้เลยครับ
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าเรามองกันว่าสิ่งที่ ดำเนินการตรวจสอบอยู่นะตอนนี้ที่กรรมาธิการทำอยู่เนี่ยครับเราทำกันมา นานแล้ว นะฮะแล้วก็ วิธีการรูปแบบในการตรวจสอบเนี่ยก็สอดคล้องกันกับทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติสกทชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ดำเนินการเช่นกันเพื่อที่จะทำการเกลี่ย พื้นที่ทับซ้อนกันนะครับให้มันเคลียร์กันให้จบ
อืม
ซึ่งเขาก็ดำเนินการมาอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราอยากจะเร่งว่าเอ้าคุณสกทชคุณทำมาปีนึงแล้วเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เนี่ย มันตอนนี้คุณทำไปกี่เส้นละเสร็จไปถึงพื้นที่ไหนแล้วบ้าง
ค่ะ อืม
และคุณจะมีแผนไทม์ไลน์จริงๆคุณจะเสร็จเมื่อไหร่
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าคือจริงๆเราก็มองอย่างอมยิ้มนิดๆนะครับ
อืม ค่ะ
<laughs> คือมองว่ามัน ถ้าเราให้ความสำคัญเนี่ยผมคิดว่าผมให้ความสำคัญกับประชาชน 8,000 กว่ารายที่ทำหนังสือร้องเรียนมามากกว่า
เออ